ครับ ORP 3 นะครับ วันนี้มาแนะนำร้านซ่อมมือถือของ Apple นะครับ ที่โคราชนะฮะ ร้านซ่อมมือถือนะฮะแอดโคราชนะครับ ตัวนี้ก็ รับซ่อมมือถือของ iPhone นะฮะ iPad นะครับ ที่มีอาการเสียนะ ผมว่า ร้านนี้แนะนำนะครับ ซ่อมดีมากเลยนะครับ แล้วเขาบอกว่าศูนย์ก็จะมีอยู่ที่เซ็นทรัลโคราชด้วยนะฮะ แล้วก็ในส่วนของการ รับซื้อรับฝากนะครับ ก็ให้ราคาดีนะ ก็เลยแนะนำนะครับ อันนี้ก็จะเป็น หน้าร้านนะครับ อยู่ที่ แผ่นดินทองนะครับ ติดกับแมคโครนะ แมคโครนะครับ สาขาแรกนะครับ นะของแมคโครนะครับ อยู่ในเมืองเลยนะครับ ก็ขี่เข้ามาได้นะครับนั่นช่องทางเข้าอยู่ด้านนี้นะฮะ ขี่เข้ามาได้เลยเบอร์โทรนะครับ ก็ซูม 0661424865 นะครับ ก็ สนใจก็มา ติดต่อนะฮะแล้วก็ลองถามลอง ดูได้นะครับก็โทรศัพท์นะครับ ก็ของ iPhone 11 Pro นะครับ ทำตก <laughs> นะครับเอามาเช็คนะครับ ตัวนี้นะฮะ เผื่อได้ราคาที่ โดนใจนะครับ แล้วก็ซ่อมออกมารับประกันด้วยนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ก็คลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคนที่ต้องการซ่อมมือถือนะฮะของ iPhone iPad ราคาไม่แพงนะครับ ก็มาได้ที่ร้านซ่อมมือถือ iPhone โคราชนะครับ ครับคลิปนี้สวัสดีครับ
อยากแต่งต้องได้แต่งนะคะทุกคน บริการเช่าสินสอดพิสูจน์แล้วผู้ใช้บริการมากกว่า 200 ราย รีวิวเพียบเชื่อถือได้ไม่เทงานแน่นอนค่ะ ความลับลูกค้าคือความลับของเราเหมือนกันเนาะ จะเช่าสินสอดเท่าไหร่ว่ามาเลยจ้า